来看第八课来看ก็มีความมาดู第八课กัน第八เสียงสูงหน่อยแล้วก็课เสียงก็มี课อย่างนี้หน่อยนะ第八课แปลว่า
第八课
บทที่ 8นะ对很好跟我念也行啊。苹果一斤多少钱
苹
苹果一斤多少钱？
果一斤多少钱？
钱。
เนื่องจากเมื่อสักครู่เราอธิบายคำศัพท์เราเข้าใจคำศัพท์แล้วจึงเดาความได้ว่า苹果一斤多少钱มันก็น่าจะแปลว่าแอปเปิลหนึ่งชั่งนะหนึ่งชั่งคือ一斤หนึ่ง斤เท่ากับ500克500กรัมนะ
อ่ะอ่ะ
多少钱ก็ว่าเท่าไหร่
เละละเอียด
นะเป็นประโยคในการถามก็คือเอาคำนามขึ้นมาว่า苹果一斤อะเท่าไหร่นะคะนะรูปประโยคแบบนี้นะคะคุณสามารถเอา一斤มาอยู่หน้าได้เป็น一斤苹果多少钱ก็แปลเหมือนกัน
และ เขียนในที่นี้แปลว่าอะไรนะเราชื่อ
ต่อมานะ คะ
เขียนแปลว่าอะไรอะเรา
อ๋อเฉียนแปลว่า money แปลว่าเงิน
อยู่ๆก็ลืมอืม
多少钱ก็เป็นวลีอะที่แปลว่าราคาเท่าไหร่ เป็นเงินเท่าไหร่นะคะเราก็
อืม อ๋อต้องมีคำว่าเขียนด้วยใช้คำว่าตัวเฉาคำเดียวแบบ
ได้ ภาษาพูดส่วนมากก็พูด多少เฉยๆเช่นถามว่า 这个多少อันนี้เท่าไหร่อ่ะ那个多少อันนั้นเท่าไหร่นะคะนะ
อืม อ๋อ เข้าใจแล้ว
ใช่
จ้ะ
อ่ะ
next
好课文อ๋อ课文ก็บอกว่า B อ่ะอยู่ที่ร้านขาย水果ร้านขาย水果ก็คือ
ผลไม้
ร้านขายผลไม้ด้วยแต่ไม่ใช่เขาบอกว่า B 在买水果อาจจะเป็นแผงก็ได้นะคะ在买水果แปลว่ากำลังซื้อผลไม้อยู่นะ
อือฮึ
A ก็จะพูด A ก็คือคนขายคนขายก็จะทักทายลูกค้า您好ก็จะให้คำว่าหนินนะคะเป็นการให้เกียรติยกย่องลูกค้าให้คำสุภาพ您好您买什么您买
您好ให้เกียรติ อืม 您买
你买什么？
什么买什么ก็บอกคุณ
买什么？
ซื้ออะไรในความหมายคือ您要买什么คุณต้องการซื้ออะไรนะคะ您买什么 B ก็ตอบว่า我买水果我买水果ฉันต้องการซื้อ
อ่ะ
我买水果
水果水果ก็คือ
น้ำผลไม้
ผลไม้
ผลไม้ด้วยนะ
ไม่ใช่ผล
水ตัวเดียวแปลว่าน้ำ
อืม
水果คือผลไม้苹果一斤多少钱
苹果一斤多少钱
苹果一斤多少
苹果多少钱？
多少钱？
对
一斤多少？
六块
六块，
六块
6块。
六块
六块
六块เท่ากับเท่าไหร่คะ
หก
หก
หยวน
หกหก
หยวน
เอ้ย
หยวน
หกหยวน
หก 块
โอเค
หกหยวนแต่เป็นภาษาพูดภาษาจีนใช้ว่า口语เป็น 口语是口语นะคะ六块อีเพราะ苹果เขาขายชั่งน้ำหนักเอาไม่ได้ขายเป็นลูกแต่ของบ้านเรา苹果บ้านเราจะขายเป็นลูกนะคะนะเช่นลูกเรากี่บาทกี่บาทก็ว่าไป六块
โค
เสียงที่บอกอ่ะเลี้ยวควายคือเวลาเราเป็นคำถามอ่ะเสียงมันจะสูงขึ้นเวลาพูดนะคะอย่างเลี้ยวควายนี่เลี้ยวควายตรงนี้เป็นประโยคบอกเล่าก็จะไม่ต้องยกเสียงสูงได้เลี้ยวควาย
อืม
อุ้ยหกเหรียญเลยเหรอ
หกหยวนเหรอ
太贵了太贵了
ใช่กล้วยเลย
对太贵了ก็คือ
ใช่กล้วยเลย แพง
แพงเกินไปแล้ว
แพงแพงกล้วยเลยเออ
แพงเกินอย่างเงี้ยนะ便宜点便宜点吧便宜点吧便宜เสียงเบานะคะแล้วก็มีเ点便宜点便宜点吧มันจะเร็วหน่อย
便宜点吧
便宜ถ้าเราพูดช้าๆก็เป็น便宜点吧
一点โอ้โห
便宜点吧แต่เวลาพูดจริงๆจะพูดเร็ว便宜点吧便宜点吧ก็คือ吧ตัวนี้เป็นคำช่วยเสียงว่า
一一点吧เป็นคำช่วย ถูกหน่อยได้ไหม
ถูกหน่อยละกันถูกหน่อยละกัน便宜点吧ถูกหน่อยละกัน您要多少您要多少ก็แปลว่าคุณต้องการ อะไร您要多少แปลว่าคุณต้องการเท่าไหร่ด้วย
หนียาก จะเอาเท่าไหร่อ่ะ จะเอาเท่าไหร่เออมันเข้าใจอย่างนั้นอ่ะ
เท่าไหร่ใช่ จะเอาเท่าไหร่ภาษาพูดคือจะเอาเท่าไหร่หมายถึงว่าจะเอาอ่ะกี่ เอาเท่าไหร่
จะอยากให้เราเท่าไหร่หรือไง
อยากได้เท่าไหร่จะซื้อเท่าไหร่นะคะนะ B ก็บอกว่าเอามา5ลูกอ่ะหลายอู่ก็ปะ หลายอู่
หลาย อันนี้คือหลายหลาย
หลายในที่นี้แปลว่าเอามานั่นแหละเอา
หลายหู
มา
มา เอามานี่แหละเอามา5ลูกแล้วกันนะหลายอู่ก็ปะหลายที่นี้ก็คือจะซื้อ5ลูกนั่นเองแต่คนจีนนิยมพูดว่าหลายหลายหลายในหลายหลายความหมายนะคะนะ
เออ อืม
หลายอู่ก็ปะอู่ก็ในที่หมายถึงอู่ก็ผิงกัวผิงกัว5ลูกแล้วกันในนี้คือปะตัวนี้เป็นคำช่วยหางเสียงว่าละกันเอา5ลูกแล้วกัน หลายอู่ก็ปะเป็นคำช่วยหางเสียงนะคะนะเสร็จแล้วเขาก็ต้องไปชั่งเพราะเขาขายเป็นอีจินนี่ใช่ไหมก็ไปชั่ง
อ่าขายเป็นกิโลอ่า
ใช่ขายเป็นชั่ง
หาย หายเหย้า หายเหย้าปี
还要别
เปลี่ยนเตอเปลี่ยนเตอมา
很棒还要别的吗อ่านได้แล้วนะ
อ่า อ่า
还要别的吗？
还要别的吗มีความหมายว่า
อ่าอ่านพินอินมากเลย หายหายเหย้าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ความหมายว่า ยัง เดี๋ยวก่อนนะยัง
เอาอะไรอีกไหมอ่ะ anything else อ่ะ anything else อ่ะ
对对ถูกใช่เอาอะไรอีกไหมจะซื้อต้องการยังต้องการเขาเย่าตัวนี้พอต้องการ
อ่ะ หาย อ่าเปียเตอร์แปลว่าอาร์เตอร์ป่ะอ่ะใช่
ยังต้อง 别的คืออื่นๆยังต้องการเถอะนะ
อ่าอาร์เตอร์อ่าฮะ อ่ะ
还要别的吗มีว่ายังต้องการอื่นๆอีกไหมมาตัวนี้ก็เป็นคำช่วยหางเสียงละ
<laughs> สงสารตัวเองมากเลย อ่า อ่าฮะ
ว่าไหมเอาอย่างนี้อีกไหม还要别的吗ยังต้องการอย่างอื่นอีกไหมนอกจากผิงกัว
ไหม อ่า
อีกคนก็ถามว่า คนซื้อก็ถามว่าส้มอ่ะขายยังไง ส้มขายยังไงเขาขายยังไง
อ่าฮะ
Hanyu 怎么说
怎么
怎么卖？
Hanyu พูดยังไง
怎么มา怎么
ไม่
怎么卖？
ไม่
怎么卖
怎么ไม่
ส่วนส้มเนี่ยภาษาจีน怎么说พูดยังไง
สู้
จือจือ
橘子。
เสียงสองเสียงสอง
卖
橘
橘子
竹子
对
จือ
橘
อ่ะ
จะ
จุ๋ย
ยูอ่านว่าจีไม่อ่านว่า
豆子
ฮะ
อูอ่านว่าจีเสียงเหมือนจอจานวอแหวนสระอีจีจีเสียงสอง
ไม่ใช่ดิ 橘
橘子
จุ๋ยจือ
橘子
怎么卖แปลว่าขายยังไง
จุ๋ย
橘子怎么
นะคะ
มาไม่
卖？
ขายยังไงขายยังไงก็เดี๋ยวก็จะถามบอกว่าขายยังไง
八块。
橘子怎么卖？
ก็คือในนี้ก็ถามว่าราคาเท่าไหร่เหมือนกับตัวสอบเฉียนนั่นแหละแต่ก็ถามว่าใช้อีกคำหนึ่งว่า怎么卖橘子ของคนจีนเขาก็ใช้ช่างขายเหมือนกันไม่ได้ขายเป็นลูกเพราะฉะนั้นก็ต้องเขาก็ตอบว่าปลาควาย
ปลา ปลาควาย
ปลาควายปลาควายแสดงว่าปลาควายของเขาเนี่ยต้องชั่งเป็นหนึ่งอีจินปลาควายใช่ไหมคะจากข้อจากที่เราอ่านมาข้างต้น B บอกว่าถ้างั้น要两斤吧要两斤吧
要两
两斤吧ก็แปลว่า
ย่าเหลีย
要两斤。
เอาสองจินแล้วกันสองจินก็เท่ากับอีกงจินเท่ากับ1กิโลกรัมเพราะว่าอีจินเท่ากับ500กรัมใช่ไหมคะ两斤
要
สองชิ้นก็สองหนึ่งโล
สองจินก็เท่ากับ1 กิโล
สองชิ้นก็1 โล
ใช่เท่ากับ1,000กรัมก็เอาสองจินแล้วกัน一共多少钱一共แปลว่าทั้งหมด
多少钱？
รวมทั้งหมดเท่าไหร่
共多少钱？
เออเป็นเงินเท่าไหร่เพราะมีเฉียนเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
多少一共多少มีเฉียนหรือไม่มีก็ยังได้一共多少也行也可以这么说ในเวลาพูดอ่ะเขาก็บางทีเขาก็ละไปอ่ะ一共多少
อืม อืม
ใส่
อ่ะ หรือบางทีเขาจะละไปแล้ว多少钱นะ来两斤吧แล้วก็บอกว่าถามว่าทั้งหมดเท่าไหร่一共多少钱
อีกุ้ง
ตัวนี้ตัวเลขลองอ่านดูนะ
โอ้โห
一共21块
อีกุ้ง เออฉือ
21 块แล้วก็
一块一块三三毛
三三毛เหมาตัวนี้เวลาพูดจริงๆเขาจะไม่พูดเขาจะ
เป็นอันรู้กันเป็นสกุลสุดท้าย
21块三
เออ 一块三
21 块三ก็คือ21เหรียญกับอีก三毛
啊。
一共21 块。
三毛คือ三角นั่นเองนะคะนะ你给21吧你给21 ก็คุณเอามา
你给21。
คุณให้21ละกัน21คือ21块21块ก็คือลดไป三毛นะคะ
เออ
你给21吧ทั้งหมดอ่ะมัน21块三21块三คือ21เหรียญกับอีก三毛แต่คุณเอามาคุณให้21ละกันก็คือลดไป三毛นั่นเอง你给21吧你给21吧ปานี้ที่เป็นคำช่วยหางเสียงก็หมายถึงละกันคุณให้21ละกัน
เออ อ่าเป็นคำอ่าฮะขอร้อง
好好ก็โอเคตกลง
อ๋อได้
给你钱อ่ะ给你钱เพราะว่า给你钱คือลักษณะที่
อืม
是。
เนื่องจากเป็นหนังสือมองไม่เห็นภาพว่าเขาเอาเงินหยิบยื่นให้ใช่ไหมคะก็คือหนังสือก็เลยบอกว่าอ้าวเงินนี่ให้คุณ给你钱ก็เหมือนเงินเนี่ยหยิบยื่นเงินให้เขาอ่ะ给你钱给你钱给บ่ให้นะคะ
อือหือ
แล้วก็钱แปล money แปลว่าเงินอ่ะ
เจอ อือฮึ
แล้วก็คนขายก็บอกว่าอ๋อที่คุณให้มาเนี่ยมันเป็น50หยวนนะ50元นะ这是五十ก็คือแบงค์50
นี่คือ50
这是五十เนื่องจากเรามองไม่เห็นภาพเราต้องจินตนาการจากหนังสือใช่ไหม
อ่า这是
这是五十เพราะนี่คือเงินแบงค์
五十
这是50。
50อ่ะ 这是五十ถ้า15แปล15ถ้า五十แปล50找您找您找คือทอน找您ทอนให้คุณทอนให้ท่านนะ找您29块ทอนให้ท่านเท่าไหร่29块
找您
29块。
ยี่
29
27
29
29
29เนื่องจากของของเขาคือ21ใช่ไหมคะราคาสินค้า21
อ่าฮะ
21คือ21แล้วก็ให้ไปคือแบงค์五十แบงค์50เพราะฉะนั้นเงินทอนอ่ะ
อือฮึ
เขาต้องทอนลูกค้าเท่าไหร่ในนี้คือพ่อค้าพูดกับลูกค้าว่า找您29块ทอนให้
找
29块。
29หยวนนะคะนะ
是50。
找您
29
29块
29
29。
29块。
29块。
在。
อ่ะ